สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือ 2 JK ค่ะ Toyota Soluna Vios นะคะ เป็นรถปี 03 นะคะ ราคา 99,000 บาทนะคะ เป็นรุ่นตัว E นะคะ คันนี้ สีสวยนะคะ รถเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่เคยแก๊สนะคะ วิ่งมาน้อยๆนะคะ 150,000 กิโลเมตรนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ทุกคนขับขี่ดีมากๆนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีเยี่ยมเลยนะคะ สนใจไปทดลองขับรถกันก่อนได้เลยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถโทรนัดไปดูรถตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ ไปทดลองขับกันดูนะคะ Toyota Vios ปี 03 เกียร์ออโต้นะคะ 99,000 บาท สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือ 2 JK ขอลาไปก่อนนะคะ พบกับรวมรถมือ 2 JK ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ